คือมาหาแนวเหล็กตักนะ
แสนกล้า ชาแนล สวัสดีครับ
ได้กระตักได้เบิดมือยังวันน่ะ
หยุดเข้าพรรษาครับ เลยยังไม่ได้วิ่งงาน นี่คือรายได้พิเศษของคนขับรถ เนี่ยครับ
โอ้
นำทีมโดยตะลวย กับลิลลี่
เอาอีกแล้ว ลง YouTube อีกแล้ว
คนเปียกแล้ว เรื่อยๆบอกว่าไปอาจจะบีได้เสียเขามา
ปูจอด ฮะ หนึ่งรถพ่วงสองอัจจรบีสาม
เออ
สามล่างรถ
เออ
อย่าบอก
จะบอก
เครียด
เครียดดิ เครียดบ่
เออหนึ่งรถพ่วง
เออ
สองอัจจรบี สามล่างรถ
นี่
อย่าบอก
จะบอกเครียด
เออ เครียด
โอ้คือบอก หลายโลเลยเนี่ย
ลิลลี่ครับมันเจ้ามันงัวนี่งัวเปียวได้เจ้า งัวเปียวออกมาขุนมา เออ เตี้ยสันๆ แล้วรวยโลเปรียบเจ้าได้เนี่ยเราต้องตายกับบอกแล้วเราเขาห่มเนี่ย
มันร้อน เอาไปยัง งานเท่าดอก
เก็บออกจากเขารอรถเขาเลยเขาเหยียบเอาด้วย
รั่วซึม มีทุกอย่าง
เห็นบ่ไม่
อาชีพเสริมครับ เอาเร็วๆย่ามไปขายสิไปขายให้ดอก หูจักกับ
ขายอยู่แม่นบ่
หูจักร้านขายอยู่หูจักกับเพิ่นพร้อมเจ้าของร้านน่ะ
ไปจับเนี่ยเนาะ
ไปประจำ โอ้ได้หลายร้อยแล้วร้านน่ะ คือบ่ไปเอาขอนอยู่ในอูน่ะ ฮะขอนใหญ่ๆไหม ฮะรวย
ปวดแขน
ผมมียังเลยแต่เลย เดี๋ยวเบิ่งเราก็บอกว่าให้มา ฮะ จะได้ดังในโซเชียลเลยเจ้า
เพราะมันดังรถทุบเหล็กขายนี่ เมียลูกเมียเห็นก็จะโอ้พอกูลำบากกันว่า
เดี๋ยวได้ดิ ต้องไปให้สาวคนนั้น
โอ้ยเมียเปิดเบิ่งอยู่แล้ว
มาผม ไอ้ไปถามมัน
เขาโค้งมาแดดหมด
ว่าเดี๋ยวไปถามเรื่องกันเลย
คือว่าไปที่ไหนไปใช่เถอะ
300
เฮ้ยได้แล้ว400-500แล้วเนี่ย
โอ้ยพอยี่30 โลบ่อยู่หั่น
บ่บ่
ฮะมันเบิดอีหลีกันนั่นเด้หลังคาก็เป็นเหล็กคือกันตัวนี้
อ๋อยกแม่งไปทั้งคันเลย
เสียงก่อนขายเลย
30,000ก็เอาแล้ววะ
เออ อ้าว30,000ครับ30,000
เบิ่งเอามา
มาเบิ่งเอา
ไม่ดี
บอกขึ้นว่าเพิ่งเอาเลย ไม่ดี20,000ดิ
ใช้ได้ครับ ขับ 400 โล500 โลนี่สบายเลย
โตซีรีส์ตัวใหม่ ตัวไหม
สตาร์ททีเดียวติดชึ่งติดชึ่งเลย
วางเครื่อง วางเครื่องเจ ระบบสองหัวกีบเทอร์โบอินเตอร์
ฟังเสียงวะฟังเสียงเบิ้ลบ่ฟังเสียงเครื่องวะ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง สตาร์ท
สนใจ ติดต่อมาเลย
สนใจติดต่อมาเลยครับ30,000
นายสำรวย บอก นายสำรวยคอยบาน <laughs> นี่ตึง
เป็นไง ทีเดียวเลย
ดูภายในดูภายใน
ภายใน
พ่อพ่อพ่อเรื่องครับ เป็นไหน
โอ้โห ดูเสียงปิดประตูเปิดประตูยังแน่นๆอยู่เลย คุณน่ะ
สีขาวจากภาคเป็นเมฟซี่
ทุกอื่นดังจังอื่นดังหมดยกเว้นแต่
ใช่ รถผมดังทุกอย่างยกเว้นแต่
แต่กับเครื่องเสียง
นี่ขายครับ ขายน้ำเสื้อ
ตอนละ1,500
<laughs> หลอดละ1,500
ของเราน้ำไปด้วย นี่ก็จะได้
ไอ้ลี่แต่เจ้าเป็นเด็กน้อยเจ้าคือเป็นแต่ไปแย่งขนมคนกินดีเนาะเจ้าเนาะกันบ่ให้คือตีเขาเลยเนาะ
เออบ่ให้บ่ได้หรอก
ฮะ อีหลีเลยแบบนี้
ขี้เกียจกับขี้โกงก็เนาะ
เจ้
โรงเรียนมีเงินบาทหนึ่งได้เป็นร้อย
ขี่รถไปยืมคีมตัดเหล็กมึง หามึงคีมตัดเหล็กกัน
เออ พูดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
วันเดียวกันไง
สาธุ
อายุ
พามาดูบรรยากาศ
ทั้งพาลัง
วันหยุดเข้าพรรษาครับ
เข้าพรรษาเลย
สวัสดีครับ